อ่ะโอเคครับ ก็สวัสดีท่านผู้ชมนะครับอ่ะสำหรับใครที่ ลงระบบปฏิบัติการ Windows สิบ ใหม่นะครับอ่ะเวลาเรา เปิดดูรูปภาพเนี่ยมันก็จะไม่โชว์นะครับ แต่เราก็ วิวนะครับขนาดต่างๆแล้วก็ยังไม่ได้นะครับ ภาพก็ยังไม่โชว์นะครับ ก็ มีวิธีการแก้ง่ายๆนะครับ ก็คือ ให้เราคลิกไปที่วิว นะครับแล้วมาที่ Option นะครับ ที่ Option นะครับ เสร็จแล้วก็มาที่คำว่า View ให้เราทำการติ๊ก ติ๊กตัวนี้นะครับออก นะครับ แล้วกด Apply นะครับผม แล้วกดโอเคอ่าเห็นไหมครับ ภาพก็จะโชว์แล้วนะครับนี่ นะครับ เว้นแต่เป็นขนาด detail อะไรเนี่ยมันก็จะไม่ค่อยโชว์เท่าไหร่ นะครับ แนะนำว่าเป็นสาม สาม สาม สามตัวนี้นะครับ ที่สามารถโชว์เป็นภาพใหญ่ ก็ตัวนี้ด้วยนะครับ เป็น title เป็นอะไรเนี่ยอ่ะก็ลองไป แก้ไขกันดูนะครับ ขอบคุณที่ติดตามครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ